คุณรู้ไหมครับว่าการหายใจทางจมูกเวลาที่เรา cardio ทำให้คุณวิ่งได้นานขึ้นกว่าการหายใจทางปากนั่นเองครับ
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project นะครับผมมาในคลิปนี้ครับผมสำหรับใครที่เป็นสายวิ่งหรือว่าสาย cardio ครับที่เจออาการเหนื่อยง่ายหอบง่ายไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงในการฝึก cardio ครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคของการหายใจครับว่าเราจำเป็นจะต้องหายใจผ่านทางจมูกของเราเป็นหลักครับเพื่อให้เราสามารถที่จะฝึก cardio หรือว่าสามารถวิ่งได้นานมากขึ้นครับซึ่งข้อมูลจะมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับผมไปไปดูกัน
สำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆแบบผม สิ่งสำคัญไม่ใช่การฝึกหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ แต่มันคือเรื่องของการฟื้นตัว แล้วก็เรื่องของสมาธิที่เราจะใช้ในการฝึกของเราด้วยเช่นกัน นี่คือ Diip CBD Gummy ตัวช่วยของผมในการฟื้นตัวหลังออกกำลังกาย ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความตึงเครียดทำให้ผมนอนหลับได้ลึกขึ้น ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และถ้าต้องการการโฟกัสระหว่างฝึกที่มากขึ้นนี่เลยครับ Diip CBD Oil แค่หยดใต้ลิ้นก่อนออกกำลังกายทำให้รู้สึกสมาธิดีขึ้น และโฟกัสได้เต็มที่ ใครที่อยากฟื้นตัวไวโฟกัสดีทักมาได้ที่ ไลน์ at dip six pack ตอนนี้ได้เลยครับ
สำหรับคนที่วิ่งเป็นประจำหรือว่า cardio เป็นประจำครับก็จะเจอกับปรากฏการณ์นี้แบบบังเอิญนะครับหลายๆครั้งด้วยกันครับคือในบางครั้งครับเวลาที่เราเหนื่อยมากๆครับเราก็จะหายใจเข้าออกทางปากใช่ไหมครับถ้ายิ่งเราหายใจเข้าออกทางปากมันทำให้เรายิ่งเหนื่อยยิ่งหอบซึ่งแปลกมากแต่พอเวลาเราหายใจเข้าลึกๆผ่านทางจมูกครับกลับกลายเป็นว่าเราสามารถฟื้นตัวได้ดีขึ้น heart rate ลดลงนะครับแล้วอย่างหนึ่งคือเราสามารถ cardio ได้นานขึ้นแต่หลายคนเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยมันน่าจะเกิดขึ้นแค่กับเรานะครับแต่จริงๆแล้วมันมีงานวิจัยนะครับผมแล้วก็มีวิทยาศาสตร์มารองรับแบบชัดเจนเลยครับว่าการหายใจเข้าออกทางจมูกเป็นหลักในช่วงที่เราฝึก cardio นะครับผมจะช่วยทำให้เราเนี่ยนะครับมีความทนทานแล้วก็สามารถวิ่งหรือว่า cardio ได้นานมากขึ้นนั่นเองครับโดยในเรื่องนี้ครับผมผมมีงานวิจัยดีๆมานำเสนอครับเป็นงานวิจัยของ International Journal of Environmental Research and Public Health ครับโดยในงานวิจัยครับผมได้ทำการเอากลุ่มนักวิ่งครับให้มาลองฝึกหายใจทางจมูกเป็นระยะเวลา หก สัปดาห์ติดต่อกันครับและมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมจะมีการหายใจทางปากครับโดย หก สัปดาห์ผ่านไปครับสิ่งที่งานวิจัยค้นพบก็คือกลุ่มที่หายใจทางจมูกครับผมมีประสิทธิภาพในการวิ่งที่ดีขึ้นมีระดับของออกซิเจนในเลือดที่สูงขึ้นและมีความเหนื่อยที่ลดลงเมื่อเทียบกับกลุ่มที่หายใจทางปากนั่นเองครับผมดังนั้นครับบทสรุปของงานวิจัยนี้ก็เลยชี้ชัดว่าการหายใจเข้าออกทางจมูกครับมีผลทำให้เราสามารถวิ่งได้ดีขึ้นมีการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนได้ดีขึ้นและทำให้เรามีความทนทานเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมการหายใจทางจมูกถึงมีความสำคัญต่อการฝึก cardio ของเรามากขนาดนั้นครับ โดยในโครงสร้างของจมูกของเราครับจะมีตัวกรองและก็ตัวที่ทำให้ตัวของอากาศนะครับมีความชุ่มชื้น และทำให้อากาศนะครับที่บริสุทธิ์สามารถเข้าสู่ปอดของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับผมและด้วยเหตุนี้ครับมันเลยทำให้ตัวของออกซิเจนที่เรารับเข้าสู่ร่างกาย มันมีคุณภาพที่สูงขึ้นนั่นเอง มาในเหตุผลข้อที่สองครับผมก็คือมันเป็นการป้องกันไม่ให้ร่างกายของเรามีการสูญเสียตัวของคาร์บอนไดออกไซด์เร็วมากจนเกินไปครับซึ่งเป็นกระบวนการที่ตัวของคาร์บอนไดออกไซด์ครับผมนะครับจะทำหน้าที่ในการดันตัวของออกซิเจนเนี่ยนะครับเข้าสู่เซลล์ของร่างกายของเราทำให้ร่างกายของเราได้รับตัวของออกซิเจนได้อย่างเต็มที่แล้วก็มีประสิทธิภาพครับมันเป็นหนึ่งในกระบวนการของการแลกเปลี่ยนก๊าซในร่างกายของเราครับถ้าเราหายใจออกทางปากหรือว่าเข้าออกทางปากนะครับผมบ่อยๆมากเข้าครับกระบวนการนี้จะขาดประสิทธิภาพลงทำให้เราเหนื่อยได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองครับและมาในเหตุผลข้อที่สามครับคือมันทำให้เราสามารถควบคุมจังหวะการหายใจได้อย่างสม่ำเสมอและก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับโดยจังหวะในการหายใจผ่านทางจมูกครับมันจะมีจังหวะที่ช้ากว่าการที่เราหายใจเข้าออกทางปากครับมันสามารถทำให้เราควบคุมลมหายใจได้อย่างสม่ำเสมอและส่งผลทำให้ระบบ Parasympathetic Nervous System หรือว่าระบบประสาทในเรื่องของการผ่อนคลายนะครับผมมันทำงานได้ดีมากขึ้นทำให้กล้ามเนื้อของเรานะครับมันไม่มีความเครียดมากจนเกินไปนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่มีความเครียดมากจนเกินไปความเหนื่อยนะครับหรือว่าความล้ามันก็จะเกิดขึ้นช้านั่นเองครับมันเลยเป็นผลทำให้เราเนี่ยเหนื่อยช้าลงจากการที่เราหายใจเข้าออกทางจมูกเป็นหลักนั่นเองครับ ดังนั้นครับการหายใจเข้าออกทางปากเยอะๆเนี่ยนะครับผมทำให้ตัวของอากาศที่เรารับเข้าไปครับมันขาดซึ่งความชื้นครับทำให้ปากและคอของเราแห้งครับและที่สำคัญเลยคือมันจะทำให้ร่างกายของเรานะครับรับรู้ถึงความเหนื่อยได้เร็วกว่าปกติมากกว่าตอนที่เราหายใจเข้าออกทางจมูกนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณกำลังเป็นคนที่เหนื่อยนะครับแล้วควบคุมการหายใจไม่ได้นะครับผมหายใจเข้าออกทางปากเป็นหลักครับลองปรับเปลี่ยนครับผมนะครับลองหายใจเข้าออกทางจมูกดูครับผมนะครับมันจะช่วยคุณเนี่ยนะครับให้สามารถ cardio ได้นานขึ้นแล้วมีความทนทานเพิ่มมากขึ้นได้นั่นเอง
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมนี่คือ L-Leucine ครับเป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า บี ซี เอ เอ ถึง สี่ เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
โดยวิธีการฝึกครับผมก็ไม่ยากเย็นเลยครับมีเป็น step step ดังต่อไปนี้ครับเริ่มจากการที่เรานะครับผมอาจจะมีการ cardio แบบเบาๆนะครับในรูปแบบของโซนสองครับผมไม่ว่าจะเป็นการเดินชันการปั่นจักรยานเพื่อคุมโซนสองครับโดยเทคนิคการหายใจคือการหายใจเข้าออกทางจมูกเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับซึ่งนี่เป็นการฝึกครับผมทำให้คุณ มีการลองหายใจเข้าออกทางจมูกเป็นหลักครับผ่านการฝึก cardio ที่มีความเข้มข้นต่ำนั่นเองครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีการฝึกที่แบบมีความเข้มข้นสูงๆครับผมการควบคุมการหายใจเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดขึ้นได้ยากนั่นเองครับดังนั้นนะครับการฝึก cardio โซนสองหรือว่าการฝึก cardio แบบเบาๆครับผมจะช่วยทำให้เราสามารถฝึกการหายใจผ่านทางจมูกได้ง่ายมากขึ้นครับและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆครับคือเรื่องของฟอร์มในการฝึก cardio ของคุณครับถ้าคุณเป็นสายวิ่งครับคุณควรต้องคุมฟอร์มการวิ่งของคุณให้นิ่งและมั่นคงและคุมฟอร์มการหายใจของคุณร่วมไปด้วยครับจะช่วยทำให้คุณนะครับสามารถวิ่งได้นานขึ้นและก็อึดมากขึ้นครับแน่นอนว่าในช่วงแรกครับผมมันจะมีความอึดอัดมันจะมีความแบบไม่ถนัดมันจะมีความรู้สึกว่าแบบเหมือนจะเหนื่อยง่ายครับแต่ลองทำดูครับผมนะครับร่างกายจะมีสิ่งที่เรียกว่า adaptation อยู่ก็คือมันจะมีการปรับตัวนะครับเมื่อใดก็ตามที่คุณสามารถปรับตัวได้คุณจะเจอเลยว่าคุณสามารถที่จะ cardio ได้นานมากขึ้นคุณสามารถที่จะวิ่งได้นานมากขึ้นและถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในเป้าหมายของการที่เป็นนักกีฬาสายวิ่งหรือว่าสาย endurance ครับผมก็คือสายทนทานครับคุณจะเจอว่าคุณจะมีพัฒนาการที่เร็วแล้วก็ดีมากขึ้นครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายลดไขมันครับคุณจะสนุกกับการ cardio แน่นอนเพราะว่าคุณจะสามารถ cardio ได้ยืดยาวแล้วก็เนิ่นนานมากขึ้นครับทำให้คุณสามารถเผาผลาญไขมันได้เพิ่มมากขึ้นบนลู่วิ่งบนจักรยานบน elliptical ของคุณนั่นแหละครับผมดังนั้นนะครับฝากไว้ตรงนี้เลยว่าการหายใจครับผมมีความสำคัญกับเราเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ performance หรือว่าเป็นเรื่องของการเผาผลาญไขมันครับมันมีผลกับเราเป็นอย่างยิ่งครับดังนั้นนะครับลองปรับดูง่ายๆจากหายใจเข้าออกทางปากก็เปลี่ยนมาเป็นทางจมูกซะมันก็จบแล้วเอาจริงๆเนี่ยครับผมอวัยวะที่เราใช้ในการหายใจนะครับมันคือจมูกนะไม่ใช่ปากอันนี้ก็อยากจะฝากทุกคนไว้เลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจะนำเสนอทุกๆวันครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ